Coin ของเราใช้แผนการตลาดแบบ binary ทำไมต้องใช้ binary ทั้งๆที่มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย ก็เหมือนเราเหมือนท่านนะครับ ถ้าเลือกได้ ระหว่างงานยากๆกับงานง่ายๆ ถ้าเลือกได้ต้องการแบบไหนครับพี่ อยากจะทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก และในการถ้าเราจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ระหว่างลงทุนมากๆกับลงทุนนิดเดียว ถ้าเลือกได้ต้องการแบบไหน ก็ลงทุนนิดเดียวนั่นแหละ ไม่ต้องมีความเสี่ยงเยอะ นี่คือเหตุผลที่เราใช้แผนแบบ binary ธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมาย มีการจดทะเบียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นบริษัทในอันดับที่ สามสิบสอง ตั้งแต่ปี สี่ห้า มาวันนี้ สิบ ปี พูดอีกในหนึ่งก็คือว่าธุรกิจขายตรงนาม Joy and Coin Corporation จำกัดในวันนี้ เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถทำเป็นอาชีพได้เลย โอเคไหมครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆ แต่ถ้าอยากทำเล่นๆไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูกันต่อ นี่คือเป็นรูปร่างหน้าตาหมวดหมู่สินค้าที่ Joy and Coin มีไว้บริการเป็นเครื่องมือให้ ท่านจะซื้ออะไรก็ได้ ใครรักสุขภาพ ซื้อสินค้าหมวดสุขภาพ ใครอยากได้สินค้าเกี่ยวกับเสริมอาหาร ก็ซื้อสินค้าเกี่ยวกับเสริมอาหาร มีเยอะนะครับ มีเยอะ ผมสาธยายไม่หมดหรอกครับ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ก็ซื้อสินค้าทางการเกษตร วันนี้นะครับ สินค้าทางการเกษตรหลั่งไหลเข้าสู่ Joy and Coin นับไม่ถ้วน บางครั้งผมยังงงเลยว่า เอ้า แบรนด์นี้ก็มีเลยใน Joy and Coin มันเยอะนะครับ นอกเหนือจากนั้นใครชอบในเครื่องของในเรื่องของเครื่องสำอางนะครับ ที่ Joy and Coin ก็ไม่น้อยหน้าในเรื่องของคุณภาพนะครับ และในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องสารเคลือบเครื่องยนต์ ตัวประหยัดน้ำมันนะครับ หรือจะซื้อรถยนต์ผ่านระบบ Joy and Coin ก็ได้ เห็นไหมนะครับ และถ้ามีรถยนต์พูดถึงรถยนต์ รถยนต์ทุกคันจะต้องมีพรบ ถ้าไม่มีพรบไปต่อทะเบียนไม่ได้ ไปต่อภาษีไม่ได้ ถูกไหมครับ ซื้อผ่าน Joy and Coin สิครับ ถ้าเราอยากจะได้ขับรถแบบมั่นใจสบายใจ ท่านก็ซื้อประกันภาคสมัครใจ จะเป็นประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม ประเภทสองบวกสามบวก จ่ายตังค์เหมือนกันได้รับความคุ้มครองเหมือนกัน แต่จ่ายต่างที่กัน เพื่อนไปซื้อที่อื่นอย่างเงี้ย แต่เรามาซื้อที่ Joy and Coin เราได้รายได้กลับคืนมา ถ้าเป็นอย่างนี้คิดว่าดีไหม นี่คือความเหมือนที่แตกต่างนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นึกถึงอะไรไม่ออกซื้อมาม่าสักห่อหนึ่งสักกล่องหนึ่ง มาม่ายาสีฟันสบู่อะไรก็แล้วแต่ครับ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน แค่ซื้อที่ Joy and Coin ซื้อที่ Joy Mart ทั่วประเทศ อยากจะได้ประกันชีวิต วันนี้ Joy and Coin มีการจับมือกับบริษัท ประกันชีวิตยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ชื่อโตเกียวมารีน ซื้อที่นี่ก็ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่บอกว่า Joy and Coin จะรวบรวม สิ่งของต่างๆที่มันเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์เนี่ย เข้ามาอยู่ที่นี่ เพียงแต่ท่านซื้อผ่านระบบ แล้วระบบก็จะแปลงรายจ่ายของท่านนะครับ กลับคืนมาเป็นรายรับตามแผนกระดาษที่ผมจะพูดนี่ สิบ นาที วันนี้นะครับการมาทำธุรกิจที่นี่ จะสำเร็จหรือไม่เนี่ย ทำได้หรือไม่ ต้องฝากท่านไปถามตัวเอง ว่าทำสามข้อนี้ได้ไหม ข้อที่หนึ่งจ่ายค่าสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณพี่คิดว่าทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ได้อะไรบ้าง อ้าวจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย ฉันได้อะไร ได้คู่มือเล่มนึง ได้แคตตาล็อกเล่มนึง ประวัติทุกอย่างของบริษัทสินค้าหลายรายการอยู่ที่นั่น ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ได้หยงเหิงไปอีกขวดหนึ่ง หกร้อยห้าสิบ บาท แค่นี้ก็คุ้มแล้ว สมัครวันนี้แล้วเลิกทำเลยเนี่ย มีกำไร สองร้อย พี่ว่าไหม ยังเห็นเห็นเลยมีกำไร สองร้อย เป็นการสมัครครั้งเดียวไม่ต้องต่ออายุด้วย ปีหน้าก็ไม่ต้องต่ออายุ สามปีก็ไม่ต้องต่อ นะครับ ร้อยปีผ่านไปก็ไม่ต้องต่ออายุ นี่คือ Joy and Coin สมัครครั้งเดียวนะครับ กติกาเงื่อนไขข้อที่สอง เมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้ว ข้อที่สอง ซื้อสินค้าอะไรก็ได้เอาไปใช้ สะสมคะแนนให้มันครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน อะไรบ้างครับ อะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่ามันจำเป็นสำหรับชีวิตนี้ เกษตรกรซื้อปุ๋ยซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่แล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อที่ Joy and Coin คุณภาพสินค้าไม่ได้เป็นสองรองใคร ซื้อไปเถอะสะสมคะแนนให้มาครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน หรือท่านจะซื้อหยงหึงขวดหนึ่งซื้อปุ๋ยไปสิบกระสอบ ซื้อไอ้นั่นไอ้นี่ นั่นนิดนี่หน่อย สะสมรวมกันได้ไหม ได้ครับ แล้วแต่ ขอให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เงื่อนไขข้อที่สอง คุณพี่คิดว่าทำได้ไหมครับ ทำได้สำหรับตัวเองนะ เงื่อนไขข้อที่สาม ซื้อกินซื้อใช้ประทับอกประทับใจบอกต่อให้คนมาซื้อต่อจากเราสองคน คิดว่าทำได้ไหมครับ คิดว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ ไม่กำหนดเวลาด้วย วันนี้ตัวเองสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ ซื้อสินค้าไปแล้ว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน พรุ่งนี้แนะนำเพื่อนมาซื้อได้คนหนึ่ง ปีหน้านั้นได้มาอีกคนหนึ่ง ไม่ผิดกติกา สามปีก็ได้ โอเคไหมครับ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขแค่สามข้อ สำหรับคนที่สนใจอยากมาร่วมทำธุรกิจกับบริษัท Join and Coin ถ้าทำสามเรื่องนี้ได้แล้วเนี่ยการจ่ายผลตอบแทนจะเป็นยังไง วันนี้นะครับ ผมบอกว่าช่องทางในการจ่าย คอมมิชชั่นของ Joy and Coin เนี่ยมีหลายช่องทาง แต่วันนี้ผมจะคุยเป็นพื้นฐานให้ก่อนแค่สองช่องทาง เพราะถ้าผ่านสองช่องทางนี้ไปแล้ว ช่องทางอื่นๆจะได้โดยอัตโนมัติ โอเคไหมครับ ไม่ต้องทำมันก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น เอาละ ช่องทางที่จะพูดในสองช่องทางในวันนี้มีช่องทางใดบ้าง ช่องทางที่หนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นการจ่ายแบบ Twin Network ชื่อมันฟังยาก พูดง่ายๆคือเป็นการจ่ายแบบรายเดือน ช่องทางที่สองเป็นการจ่ายแบบ balance team นะครับ หรือ เป็นการจ่ายแบบรายวัน สรุปแล้ว Joy and Coin มีการจ่ายคอมมิชชั่นทั้งรายวันและรายเดือน ทำทุกวัน ผลงานเกิดทุกวันก็รับรายได้ทุกวัน สิ้นเดือนได้อีก อย่างเงี้ยครับ ได้สองเด้ง อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ มาดูกันครับว่าการจ่ายแบบรายเดือนและรายวัน ที่ผมจะพูดวันนี้จ่ายแบบไหน ทุกท่านครับ สมมตินะครับ นี่คือตัวท่าน จ่ายค่าสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปแล้ว ซื้อสินค้าสะสมคะแนนให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนไปแล้ว นะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของท่านเนี่ย ระบบจะดึงออกมาจากตัวนี้ ตัดออกมาก่อนเลยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน จ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ลึกทั้งหมดถึง สามสิบ ชั้น สองเปอร์เซ็นต์ ลึกทั้งหมดถึง สามสิบ ชั้น สองเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ถ้าคิดเป็นเงินคือกี่บาท คือ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ อย่างที่อาจารย์บุญศรีบอก ผลงานมันเกิดขึ้นทุกวัน ทุกวัน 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 แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย คนละสี่ เอ่อ คนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเนี่ย ท่านได้เลย สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของเขา ได้ สองเปอร์เซ็นต์ คือ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ สมมติว่าหนึ่งปีผ่านไป เรามีเครือข่ายแล้ว พันคน ในพันคนเนี่ย ไม่ต้อง work งานทุกคนหรอกครับ เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน คนในเดือนนี้ ทำงานกันอย่างเต็มที่ พอถึงสิ้นเดือนมาปุ๊บ ผลงานเกิดขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือร้อยคน ร้อยคนเข้ามาตามเงื่อนไขเนี่ย ท่านได้คนละ แปดบาทห้าสิบ แปดบาทห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย คน รายได้คือ แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ สามปีผ่านไป ห้าปีผ่านไป ถ้า ห้า ปีมีเครือข่าย หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน คนออกไปสร้างเครือข่ายเกิดขึ้น สำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย สมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน คนมีคนเข้ามาใหม่ หนึ่งหมื่น คน ได้คนละ แปดบาทห้าสิบ ก็คือ แปดหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น ผลงานเกิดขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แต่ระบบจะเก็บเอาไว้ให้ แปดบาทห้าสิบ แปดบาทห้าสิบ เหมือนหย่อนกระปุกไว้ให้ สิ้นเดือนโอนจ่ายทีเดียว นี่คือเป็นการจ่ายแบบ Twin Network เป็นการจ่ายแบบรายเดือน นะครับ ส่วนที่สอง ท่านมีคะแนนแล้ว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน นะครับ ถูกใช้ไปใน Twin Network สัก สี่ร้อยยี่สิบห้า ท่านก็จะเหลือที่นี่คือ สามพันสี่ร้อย คะแนน สามพันสี่ร้อย คะแนนในส่วนนี้จะคำนวณให้ในแผนแบบ balance ทีม balance ทีมนะครับของทีมด้านซ้ายและทีมด้านขวานั่นแหละ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติ สามพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ย เราถือมีผลงานเกิดขึ้นหนึ่งหน่วย ผลงานหนึ่งหน่วยก็เหมือนวันนี้เรามีตังค์หนึ่งบาทเนี่ย ทำไมเราไม่เรียกว่ามีตังค์อยู่ร้อยสตางค์ เพราะมันพูดยากก็เลยว่ามีตังค์อยู่หนึ่งบาทเหมือนกันครับมีคะแนน สามพันสี่ร้อย คะแนนเราถือมีผลงานหนึ่งหน่วย แล้วมันจะ balance ทีมยังไงกติกาเงื่อนไขข้อที่สามไงครับ ซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีก็บอกต่อให้มีคนมาซื้อสินค้าต่อจากเราเนี่ยเอาไปใช้ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันเอาสองคนนึกถึงเพื่อนแนะนำเพื่อนมาซื้อนึกถึงญาติแนะนำญาติมาซื้อ ครับเพื่อนญาติซื้อเหมือนกันคนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้วทำไมตรงนี้คือเหลือแค่ สามพันสี่ร้อย ก็เพราะ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของเขาก็มาต่อให้เราที่นี่นั่นแหละเราก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ตรงนี้แปดบาทห้าสิบตรงนี้แปดบาทห้าสิบในทวินเน็ตเวิร์กได้อยู่สิบเจ็ดบาท แต่ในตรงนี้เหลือซ้าย สามพันสี่ร้อย ขวา สามพันสี่ร้อย เราบอกว่าทันทีที่มีซ้าย สามพันสี่ร้อย คะแนน นะครับทันทีที่มี สามพันสี่ร้อย คะแนนเราถือเป็นผลงานหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นก็คือซ้ายมีหนึ่งหน่วยขวามีหนึ่งหน่วยจับคู่ได้หนึ่งคู่จ่าย หนึ่งพัน นะครับจ่าย หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทเนี่ยไม่ใช่เป็นการไปตัดเอามาจากของเพื่อนนี่ซ้ายห้าร้อยขวาห้าร้อยรวมกันเป็น หนึ่งพัน ให้กับเราไม่ใช่ แต่ หนึ่งพัน บาทนี่เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นที่บริษัทได้มีการขายสินค้าตามระบบแล้วเนี่ยให้กับคนอยู่สามคน ถามว่าใครบ้างซื้อตัวเราซื้อ แนะนำเพื่อนมาซื้อต่อแนะนำญาติมาซื้อต่อ เนี่ยสามคนเนี่ยซื้อซื้อคนละเท่าไหร่คนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน บริษัทก็จะหักผลประโยชน์กำไรต้นทุนส่วนหนึ่งมันเป็น ปกติ นะครับในการทำการค้า อีกส่วนหนึ่งครับจ่ายให้ท่านเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ เนี่ยคือ Joy and Coin นะครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งคือหนึ่งคู่จ่าย หนึ่งพัน ถามว่า หนึ่งพัน เนี่ยได้วันไหน หลังจากที่มันครบทันที นะครับสมมติครบวันนี้วันนี้ ถ้าครบวันนี้ปุ๊บซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งมะรืนคือวันที่สองมะเรื่องคือวันที่สาม วันที่สามบริษัทจะโอนเงินให้เรา หนึ่งพัน เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดหรือไทยพาณิชย์ พอเข้าใจไหมครับนี่คือที่มาของรายได้ หนึ่งพัน สบายใจไหมครับเอาละซื้อสินค้าได้สินค้าแต่แค่เปลี่ยนที่ซื้อ เราจะมีคะแนนให้สะสมคะแนนครบตามเงื่อนไขท่านก็อยู่ในวงกลมวงนี้ตำแหน่งผู้จำหน่ายระดับ Gold Distributor นะครับแนะนำข้างซ้ายมาซื้อข้างขวามาซื้อครบตามเงื่อนไขท่านก็ได้ หนึ่งพัน เอาละหลังจากนั้นให้อยู่เฉยๆตามโครงสร้างเนี่ยอยู่เฉยๆเราทำตามกติกาสามข้อนี้แล้วข้อที่หนึ่งทวนนะครับข้อที่หนึ่งสมัครสี่ร้อยห้าสิบบาทข้อที่สองซื้อสินค้าไปใช้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนข้อที่สามแนะนำคนมาซื้อต่อจากตัวเราภายใต้เงื่อนไขเดียวกันสองคนจบหน้าที่เราแล้ว เพราะต่อไปเป็นหน้าที่ของ เพื่อนและหน้าที่ของญาติ เพื่อนกับญาตินะครับ มาอยู่ในในจุดๆนี้ก็แสดงว่าเขาผ่านกติกาเงื่อนไขข้อที่หนึ่งและข้อที่สองมาแล้ว ถูกไม่ถูก ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องทำหน้าที่ข้อต่อไปคือแนะนำคนมาซื้อสองคน เพื่อนก็แนะนำข้างซ้ายมาซื้อชื่อกอกับขอนะครับ ซื้อเหมือนกันคนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน และทำไมมันเหลือตรงนี้คือคนละ สามพันสี่ร้อย ก็อย่างที่บอกครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของเขาก็จะถูกจ่ายให้กับเพื่อนและจ่ายให้กับเรา ก็คือเป็นชั้นต่อระหว่างนี้แหละนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่านี่คือเป็นผลงานหนึ่งคู่ของเพื่อน ใช่ไม่ใช่ ใช่นะครับ เพื่อนก็ต้องมีรายได้เกิดขึ้น หนึ่งพัน ง่ายไหมครับ ญาติเหมือนกันครับ ต้องการประสบความสำเร็จ ตอนนี้ทำเงื่อนไขสองข้อผ่านไปแล้ว เงื่อนไขข้อที่สามที่เขาต้องทำ แนะนำมาซื้อสองคน แต่ละคนซื้อเหมือนกันคนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เช่นเดียวกันครับ ของคอและงอเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของเขาก็จะมาคำนวณในแผนตรงนี้ จ่ายให้กับญาติและจ่ายให้กับเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือมีผลงานหนึ่งคู่ ญาติก็ต้องได้ หนึ่งพัน แต่ตัวเราเองจริงๆเนี่ยนะครับ ที่ผมอธิบายมาถึงณจุดๆนี้เนี่ย ถามว่าการทำงานของเรามันจบแล้วตั้งแต่เราแนะนำกกับขอมาซื้อใช่ไม่ใช่ จบแล้วนะครับ แต่ระบบเขาบอกว่ายังจบไม่ได้ เพราะผลงานที่กขคงมาซื้อเนี่ย ซึ่งเกิดขึ้นจากการทำงานของเพื่อนและญาติที่แนะนำมาซื้อตามกติกาเงื่อนไขข้อที่สามของเขาเนี่ย ระบบถือนับให้เราด้วย ถือมีผลงานใหม่เกิดขึ้นซ้ายมีสองขวามีสองนั่นคือสองคู่ หนึ่งคู่จ่าย หนึ่งพัน สองคู่ได้ สองพัน ท่านเห็นถึงความเปลี่ยนไปในเรื่องของรายได้ไหมครับ ทำเองได้ หนึ่งพัน ทีมงานเพื่อนกับญาติทำให้กลับได้มากกว่าอีก อย่างเงี้ยคิดว่าดีไหมพี่ว่า ดี นี่คือ Join and Coin เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ ตัวท่านเพื่อนญาติ ถ้าตามโครงสร้างเนี่ยให้อยู่เฉยๆ เพราะสามคนเนี่ยคือตัวท่านเพื่อนและญาติเนี่ย